ผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เปิดคลิปแปลกๆหน่อยครับ เราก็จะมา ทำบัคทะลุดินนะครับ ให้เพื่อนเราขับมอไซค์ครับ ให้เราขับรถสปอร์ตนะครับ แล้วชนกันแรงๆนะครับ แล้วมันจะทะลุดินเลยนะครับ ก็ต้องแม่นๆนะครับ ชนแม่นๆ ผมถ่ายไปหลายคลิปมากตอนนี้ แบบมันต้องได้ลบออกอ่ะ มีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม แบบมันไม่โดนสักทีอ่ะ ตอนที่ผมไม่ทำคลิปแบบทำได้ตั้งหลายอันนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็ ขับวนไปเรื่อยๆนะครับผม ก็สามารถรีคลิปได้นะครับ ถ้ามันนานเกินไปก็ขออภัยทุกคนกันด้วยนะครับ ครับชนแบบนี้ครับ แต่ต้องชนกลางๆ มันก็ทำยากอยู่นะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ อันนี้ก็เกือบลงเลยไหมเมื่อกี้ ถ้าแรงเมื่อกี้ลงเลย ทำไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย เกือบลงครับ มาดูกัน จังหวะนี้ครับ ไม่ได้ครับ โอ้2 นาทีแล้ว เดี๋ยว ไปดูกันใหม่นะครับ มีเสียงเบิ้ลรถอะไรก็ขออภัยด้วยครับ ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหม ดูดิ มันไม่โดนสักทีครับ มันต้องแบบโดนแม่นๆนะครับ ก็ไปดูกัน นี่ได้หรือเปล่านะ อีเกือบ นะครับ วันนี้ ไปเรื่อยๆครับผม มันต้องแม่นมากๆครับ ถ้ามันมาแบบทางเดียวกันนี่แบบนี้ เอ้า มันไม่มาทางนี้อ่ะ ต้องบอกเพื่อนดีๆนะครับ ครับ ไปเรื่อยๆครับผม เฮ้ย ได้แล้วครับ ตอนนี้ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ นี่นะฮะ อันนี้จมดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ยิงได้ด้วยนะ นะ ยิงได้ฮะ นะครับ เพื่อนผมนะ น้องผม ใครอยากอยู่แคนก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทุกรายละเอียดเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ บัคทะลุดินนะครับ หรือบัค มุดดินนะครับ นี่อย่างเท่ครับ ดูดิ เราก็จะไปที่ตรงนี้นะฮะ เราก็มาถึงแล้วนะครับ มันแบบมองเห็นหมดอ่ะ แต่มันไม่เห็นคนนะครับ มันจะเห็นแต่พวกเนี้ย มันไม่เห็นคน ไอวอลมันเห็นอยู่ แต่มันไม่เห็นคนนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ถ้าไม่ถูกใจยังไงก็ขออภัยด้วยครับ และคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ